สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับผมหรือ ROM นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็จะมาทำคลิป test นะครับผมเจ้าตัวซากุระกับปีกแดงนะครับว่าอะไรมันแรงกว่ากันเอาแบบชัดๆเลยโดยการที่จะยิงทั้งหุ่นไม้นะครับแล้วก็ไปยิง monster ด้วยเช่นพวกตัว cruiser แล้วก็หมีดำนะครับผมว่าถ้ายิ่ง damage เนี่ยมันเยอะขึ้นเนี่ย มันจะแรงขึ้นตามไหมครับผมแล้วก็ยิ่ง range damage กว้างขึ้นเนี่ยมันจะทำให้แบบว่าซากุระเนี่ยเห็นผลได้ชัดเจนขึ้นไหมแล้วแรงกว่ากันเยอะไหมนะครับก็แอบ spoil ไว้นิดนึงว่าแรงกว่ากันเยอะจริงๆนะครับผมยิ่ง damage เยอะเนี่ยยิ่งแรงนะครับผมโอเควันนี้ก็จะทำการ test กับหุ่นไม้นะครับแล้วก็ cruiser แล้วก็หมีดำจะไปยิงให้ดูทั้งหมด3แบบเลยนะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผม แล้วก็มันห่างกันขนาดไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยนะครับที่เมือง ก็คือจะยิงหุ่นไม้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ของสวมใส่จะใส่เหมือนกันนะครับผม ตอนที่ test นะครับตอนที่ test จะใส่เหมือนกันนะครับระหว่างปีกแดงกับซากุระนะครับโอเค เริ่มที่ปีกแดงก่อนเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวดูความสามารถของเจ้าซากุระก่อนยังมีหลายคนงงว่าพี่ครับแล้วจะเล่นเป็นตัว skill ล่ะเช่นแบบว่า Knight หรือแบบแอสโซเบเกอร์หรืออะไรพวกนี้ที่ใช้ skill อะครับ Sonic Bow อะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆแล้วเขาเขียนบอกชัดเจนแล้วนะครับว่าเมื่อโจมตีปกตินะครับผมจะทำให้เข้าสู่สถานะ bleeding นะครับเล็กน้อยคำว่าเล็กน้อยของเขานี่แม่งไม่เล็กน้อยเลยนะครับผม โอเคเมื่ออยู่ในฐานะ bleeding เนี่ยจะเพิ่ม base level คูณ3นะครับผมในการโจมตีปกติ เท่ากับว่าการโจมตีปกติเท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่ถามเข้ามานะครับผม ง่ายๆเลยนะครับในตัวนี้เขาเขียนบอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เจ้าราคาตัวนี้นี่บอกเลยว่าเจ็บนะครับเจ็บเอาเรื่องครับเกือบ7ล้านนะครับผม โอเคเรามาเริ่มยิงกันเลยดีกว่าเริ่มจากปีกแดงนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวเลขเอาไว้ให้นะครับ เราก็ยิงจากที่ไกลที่สุดเลยนะครับผม โอเค ทุกอย่างตามปกตินะครับโอเค ปีกแดงเมื่อยิงติดครบแล้ว1 2โอเคครบ จะอยู่ที่4 8 6 3 2นะครับผม ขึ้นเลย ดีกว่า4 8 6 3 2มา โอเคนะครับผม4 8 6 3 2นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเป็นเจ้าตัวซากุระเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะครับผม4 8 6 3 2นะครับชัดเจนแล้วนะครับ ไป เราเปลี่ยนซากุระแล้วนะครับผมตอนนี้ ที่ damage 40,000 กว่า 50,000 นี่แหละครับผมเอาง่ายๆเลย เดี๋ยวดูก่อนว่า buff ติดครบยังโยกเยกมาแล้วโอเคผมไม่ได้ใส่ fairy นะครับ ก็โอเคน่าจะครบแล้วนะครับเป็น49830นะครับผมสำหรับซากุระนะครับผม49830นะครับ ชัวร์ ใช่ไหมครับผม ใช่ชัดเจน เห็นไหมครับว่า ซากุระเนี่ยค่อนข้าง แรงกว่าเยอะเลยนะครับผม ลองเอาไปลบดูกันเลย บ้าบแรงกว่าประมาณ 1,200 เลยนะครับผม1198นะครับเท่ากับว่าที่ damage ประมาณนี้เนี่ยซากุระแรงกว่า 1,200 เลยนะเราตีเป็นตัวเลขกลมๆนะครับผม โอเค ก็จบไปนะครับสำหรับการยิงหุ่นไม้นะครับ damage ห่างกัน 1,200 เลยนะครับผม damage ห่างกัน 1,200 นะครับ เดี๋ยวผมใส่ตรงนี้ไว้ให้ว่า ห่างกัน อย่างนี้แล้วกันโอเคนะครับผม เท่ากับยิงหุ่นไม้เนี่ยห่างกัน 1,200 นะครับโอเค ก็จบไปนะครับผม จบไป แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าไปยิงคุยเซอร์จะห่างกันขนาดไหนนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นคุยเซอร์นะครับผมของก็ใส่เหมือนกันนะครับอันนี้เริ่มจากเป็นปีกแดงนะครับผม เราก็พยายามนั่งดูแล้วกันนะว่า damage ที่ไกลที่สุดเนี่ยมันเท่าไหร่หรือ damage ที่ทำได้เยอะที่สุด เราก็เอาง่ายๆเราจับง่ายๆพอครับไม่ต้องเอาอะไรแบบว่ามากๆ79เห็นไหมครับ799ส่วนใหญ่จะอยู่ที่799 799ยิงไปเรื่อยก่อนนะครับผมโอเคยิงไปเรื่อย อันนี้ก็คือการยิงจริงนะครับแน่นอนว่ามันก็จะต้องมีอะไรที่แบบว่า พลิกไปพลิกมานะครับผมเห็นไหมครับ damage สูงสุดก็ที่เห็นก็คือน่าจะเป็น799นะครับผม ปีกแดงไปเป็น799 47หรืออะไรก็แล้วแต่ใส่ไปก่อนนะครับผม ต่อมาอันนี้คือเป็นตัวซากุระนะครับมาแล้ว82นะครับผมเห็นไหมครับข้างล่างเมื่อกี้82นะครับผม 82,000นะครับผม81เมื่อกี้เห็น damage ที่ไกลที่สุดคือ 82,000นะครับ โอเค 818น่าเห็นไหมครับ82นะครับผมโอเค ก็ ประมาณ82นะครับผม เราตีเป็นตัวเลขกลมๆง่ายๆไม่ต้องอะไรมากนะครับผม โอเคนะครับเมื่อกี้นี้ที่เรายิงคุยเซอร์นะครับก็คือตอนที่เราใส่ปีกแดงเนี่ยมัน799แล้วกันนะครับก็เราก็คิดง่ายๆ799 47ไป แล้วก็ เอา 82,000 ไปลบนะครับผม เท่ากับว่า ห่างกัน 2,000 นะครับผม เราตีเป็นตัวเลขกลมๆง่ายๆนะครับผมสำหรับยิงคุยเซอร์นะครับที่ damage ประมาณ 80,000 ที่ damage ประมาณ 80,000 นะครับผมห่างกันประมาณ 2,000 2,000 กว่าๆแล้วกันประมาณนี้แหละก็คือห่างกันอยู่ประมาณ 2,000 นะครับยิ่ง damage แรงขึ้นแปลว่า damage มันยิ่งเขาเรียกว่ายังไงอะซากุระเนี่ยยิ่งแรงกว่าปีกแดงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูที่หมีดำนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่หมีดำนะครับว่า damage จะห่างกันขนาดไหนนะครับผม โอเค ไป โดยที่ผมจะยิงก็คือจะชนแก้วนะครับผมแล้วก็อิม อิมชนแก้วนะครับผมแล้วก็กอเลียไว้นะครับเริ่มจากปีกแดงก่อนนะครับผมธนูที่ใส่อันนี้ผมไม่ได้ใส่ไอ้นั่นนะครับผมไม่ได้ใส่ยิงสัตว์นะดังนั้นมันอาจจะเบาหน่อย โอเค 120,000 130,000นะครับผมตอนนี้ที่เห็นอยู่นะครับปีกแดง141,000นะครับผม141,000นะครับผม141,000นะครับผมเอาง่ายๆเราตีเป็น ตัวเลขกลมๆ ต่อมา เดี๋ยวเรามาดูซากุระนะครับผมว่าซากุระจะยิงได้เท่าไหร่นะครับ พยายามดูที่แรง140,000นะครับผม 144,000นะครับผม 144,000นะครับ เราดูเป็นตัวเลขกลมๆง่ายๆนะครับผม เมื่อกี้ยิงที่ rank ไกลสุดเนี่ยอยู่ที่ 144,000 นะครับผม นั่นนะครับเห็นไหมครับ 44,600 กว่าด้วยนะครับผม 44,600 กว่านะครับผมตีไป 44,600 นะครับผม โอเคนะครับผมก็ซากุระก็แรงกว่านะครับผม 44,600 นะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะห่างประมาณเท่าไหร่นะครับผมมันจะห่างประมาณเท่าไหร่ อันนี้นะครับปึ๊บ นี่ครับอันนี้คือที่ยิงเอาไว้ตอนแรกเลยนะครับผม1446ใช่ไหมแล้วก็ลบกับ141 1,000 เท่ากับว่า ห่างกัน 3,600 นะครับผม ห่างกันประมาณ 3,600 นะครับผม ก็ ดูกันชัดๆเลยนะครับว่าตอนที่ยิงหุ่นไม้นะครับแล้วก็ไปยิงฮุยเซอร์ แล้วก็ไปยิง หมีดำ ก็บอกเลยว่าซากุระเนี่ยยิ่งเราทำ damage ได้แรงเท่าไหร่ยิ่งยิงแรงขึ้นเยอะๆครับผม ยิง 200,000 300,000 จริงๆเวลาผมใส่ fairy ผมจะยิงหมีดำอยู่ประมาณ 200,000 กว่านะแต่ว่าผมขี้เกียจที่ให้ดูเพราะว่าเวลาเรามานั่งรอ fairy ติดมันนานเกินไปนะครับผม ดังนั้นโยกเยกมันจะติดง่ายกว่าแล้วเวลาติดเนี่ยมันระยะติดของมันเนี่ยอยู่ยาวกว่าผมก็เลยใส่ยิง test ให้ดูนะครับก็เป็นแบบชัดๆนะครับผมยังไงก็ บอกไว้เลยครับ confirm ว่าซากุระแรงกว่านะครับผมยิ่ง damage ยิ่งเยอะยิ่งแรงนะครับยิ่งห่าง อย่างที่ลองยิงให้ดูที่ damage ประมาณ 40,000 ก็ห่างกันอยู่ประมาณ 1,200 ถูกไหมครับผมแล้วก็ที่ damage ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 80,000 ที่ยิงใช่ไหมก็ห่างกันอยู่ประมาณ 2,000 แล้วก็อันนี้เป็น damage อยู่ที่ประมาณ 140,000 ก็ห่างกันอยู่ประมาณ 3,600 3,000 ถึง 3,600 ประมาณนี้นะครับผม ก็ ค่อนข้างจะครบถ้วนแล้วนะครับผมก็ตามนี้เลยครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้าต้องการจะเติมเงินนะครับผมเติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับ by เติมแต้มเลยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านใต้แล้วนะครับถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับผมรับประกัน2ปีนะครับเปลี่ยนให้ทันทีไม่ต้องซ่อมเลยนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ เดอะเงาะ ชาแนล ชอบถูกใจยังไงอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย